สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า รอเฮ็ดงานจ้ะ ก็เลยมาถักเสื้อ ใส่ปกซะ ใส่ปกเสื้อสวยไหมคะ สวยเนาะค่ะเนาะ รอเวลา รอเวลาลูกค้ามาจ้ะ เอาจักหน่อย เสียงก็สิอยากไล่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เสียงอยากไล่หยังฮู้บ่ เด็กน้อยห้องอยู่ข้างบน ชั้นบน โอ้ย มันบ่ทางแล่น บ่ทางแล่นบ่ทางกระทืบ อันนั้นน่ะ หยังก่อ บ่ทางกระทืบไปพื้นแหมพี่น้อง มันก็จะได้ยินเสียงคือเก่าล่ะจ้ะ มันได้ยินเสียงคือเก่า วันนี้แดดดีดีเด้อพี่น้องเด้อ บักพริก บักพริก บักเขือกำลังงาม กำลังแตกยอดเพอวึเพวีขึ้น ยอดอะนะ ยอดขาวๆแม่พี่น้อง คันบักพริกบักเขือมันถูกฝนถูก ถูกได้น้ำมาได้บ่ผิด ได้น้ำได้ไอ้ ปุ๋ยนะ ถูกฝนนิดเดียว เอ้ย ถูกแดดนิดเดียวขึ้นเด้บัดนี้นะ งามงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวข้อยมื้อใดว่างข้อยสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อัปดูบ่ได้พี่น้อง อัปดูบ่ได้ อัปดูบ่ได้ อืม เดี๋ยวก็อัน ปิดกั้นการมองเห็น อีก โอ้ย ข้อยละวินนำว่าซั่นดอก ข้อยละวินนำอัน อิหยังก่อ กฎของ เอ ไอ วินนำอัน ระบบ ระเบียบของเขาเนาะพี่น้อง จะสิเอาใจจั่งใด ก็เลยออกมาจ่มพี่น้องจ๋า ก็เลยออกมาจ่มให้พวกเจ้าฟัง ไว้เฮ็ดไปก็ก็อัน เหลียวเบิ่งตาไป ตาก็นอนอยู่โซฟาพู้นล่ะ อย่าเสียงดังเด้อ ข้อยสิไลฟ์จักหน่อยว่าซั่นดอก ได้ วิดีโอเฮ็ดวิดีโอจักหน่อยว่าซั่นดอก ให้ปิดโทรทัศน์พี่น้อง ให้ปิดโทรทัศน์ บัดนี้เพิ่นก็บ่มีแนวเล่นเนี่ย เพิ่นก็เล่นอันโทรศัพท์นั่นล่ะจ้ะ ผู้เฒ่าเห็นหมู่ออกมาแล้วนะ หมู่ออกมาอั่น หมู่โทรมาแล้วว่าสิไปไสบ่พะนะ โทรมาถามซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย โทรมาถามซื่อๆขับรถบ่ได้ โทรมาถามให้อัน ตาอยู่นี่ล่ะ อันพาไปหั้นพาไปนี่ แต่ละมื้อแต่ละเดย์พี่น้อง มีแต่เพิ่นล่ะเที่ยวขับมันนะ เที่ยวอั่นขับเที่ยวส่ง เพิ่นเพิ่นเอา พี่น้องข้อยลืมเบิ่งเวลามันจักโมง โอ้ย มันอันนั้นแล้ว มาทักทายจ้ะพี่น้องจ้า งามเด้พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะใส่ให้เบิ่งเนาะจ้ะ แขนก็เสร็จแล้วนะคะ แขนก็เสร็จแล้วก็ยังแต่ปกเลยจ้ะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ไว้มาเจอกันใหม่ นะคะเนาะให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ โอเคจ้า บ๊ายบาย